นะจริงๆท่านี้เป็นท่าที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันใช้4นิ้วเกาหัวพอดี ขันจำว่าโอเกาหัวท่านที่โอซีตัวนี้ โอเคบ่ ง่ายบ่ง่ายบ่สั้น นะครับHerbX X4 น้องเอิร์ธมีสโลแกนให้ด้วยนะครับน้องเอิร์ธมีสโลแกนให้มาฟังด้วยนะครับนี่เดี๋ยวตบมือให้3ท่านที่ขึ้นมาด้วยนะฮะนี่นะครับดู เอาผู้ใดปิดเพลงดันขึ้นดันขึ้นบอแมนคนละอันนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะฮะอันข้างๆกันอันข้างๆกันอันข้างๆกันเนาะเอาใหม่เอาใหม่ ดันแรงๆดันแรงๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เห็นนะฮะดันสูงๆดันสูงๆ
2 ล้านบาทภายใน 5 เดือน ถูกพิสูจน์ผลลัพธ์แล้วด้วย HerbX X4
ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้ ไม่มีเงินทุน
แต่คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้พบกับความสำเร็จได้ มาพบกันวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีเวลาเที่ยงตรง อย่าลืมมาพบกันนะครับ
โอ้โหปรบมือปรบมือปรบมือ มีเวอร์ชั่นอื่นด้วยอยากเห็นอีกไหมนะครับเอามาให้ดู 2-3 เวอร์ชันนะฮะนี่นะครับ กำลังดังผู้ใดว่าหูจักพื้นหลัง รู้จักลิซ่าไหมลิซ่า ข้างหลังนี่อะไรข้างหลังนี่อะไร โอ้โห นะครับนี่คนนี้ไม่ใช่ลิซ่านะคนนี้อยากซ่าเฉยๆนะครับนี่มาดูเวอร์ชันนี้
2 ล้านบาทภายใน 5 เดือนถูกพิสูจน์ผลลัพธ์แล้วป๊าดด้วย HerbX X4 ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้ ไม่มีเงินทุน แต่คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้พบกับความสำเร็จได้ มาพบกันวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี เวลาเที่ยงตรง อย่าลืมมาพบกันนะครับ
เวอร์ชั่นแบบฮาโอเคไหมแบบนี้ นะครับอ่ะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันบ้านเฮาเป็นดาราอีสานท่านหนึ่งนะครับน้องๆโตโน่ภาคินกับณเดชน์คุกิมิยะรู้จักไหมเขามาโฆษณาให้นะครับงานเราเนาะนะฮะ
2 ล้านบาทภายใน5 เดือนถูกพิสูจน์ผลลัพธ์แล้วย้อน HerbX X4 บ่มีประสบการณ์บ่มีความรู้บ่มีเงินทุน แต่เจ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้พ้อกับความสำเร็จได้ มาพ้อกันวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ อยู่ Impact Challenger เมืองทองธานี เวลาเที่ยงตรงฟ้าวมาพ้อกันเด้อ
โอ้ ปรบมือปรบมือนะฮะอ้าวไม่มีอะไรมาก โอเคบอแบบนี้โอเคบอนะครับ จำ keyword อะไรได้บ้างจำ keyword อะไรได้บ้าง2 ล้านบาทภายใน 5 เดือนถูกพิสูจน์ผลลัพธ์แล้วด้วย HerbX X4 ไม่มี ประสบการณ์ ไม่มี ความรู้ไม่มี แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับเจอกันวันที่เท่าไหร่นะ 13 กรกฎาคมปีนี้นะไม่ใช่ปีหน้า ปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น้องเอิร์ธอยากจะมาโปรโมทสักนิดนึงนะครับว่าเราเนี่ยกำลังจะมีงานใหญ่นะครับเรากำลังจะมีงานใหญ่นะครับ ครั้งแรกนะครับที่รวมคนคนทั่วประเทศเลยนะครับไปเจอกันที่เมืองทองนะครับวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีเป็นงานที่นะครับทุกคนนะครับจะได้เห็นความสำเร็จในแต่ละรูปแบบนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในโซนอีสานบ้านเฮานะครับว่าโอ้โหคนอย่างแม่พวงก็สำเร็จได้กินแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นนะครับทำไปทำมาทำไม่กี่อย่างหรอกแต่ได้เงิน 20,000 30,000 นี่คือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เรามีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปงานเนี้ยไปงาน HerbX X4 นะจะเจอทีมเหนือ อายุ 80 เดินมาโอ้โหนะครับแข็งแรง ความสำเร็จทางผลลัพธ์เรื่องของสินค้านะครับ สินค้าดีมากนะครับท่านก็จะออกมาแชร์ว่าโอ้โหสินค้ากินไปแล้วดีแบบไหนจะมาเจอตัวจริงในงานนั้นเลยนะครับแล้วนะครับคนที่กินแล้วดีนะครับก็จะชวนคนมาเยอะๆก็จะเจอคนที่ ทำเขาเรียกว่ากติกากี่ข้อนะ LPX4 กี่ข้อนะ4ข้อคือชวนคนกี่คน หรือภาษาบ้านเราเรียกว่าหา4คนนะฮะ